สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางวันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดบาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ หกสิบแปดบาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง เจ็ดสิบสามบาท ห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็มีการปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ เจ็ดสิบบาท ห้า สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ เจ็ดสิบห้าบาท สี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะ หนึ่งบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาท สี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้ หกสิบห้าบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบสองบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบสองบาท หกสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หก สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาท หกสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบห้าบาท เก้าสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สี่สิบสองบาท สี่สิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น แปด สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม สุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วยเครปนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สี่สิบสองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สรุปราคากลางยางพาราวันนี้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นทั้งเกือบทั้งหมดนะคะ ลดลงเพียงน้ำยางสดเท่านั้นค่ะ สำหรับราคาวันนี้ค่ะ